ไพรเดอะซีรี่ส์นะครับ มาใส่เสียง ก็คือชายเอ็นผู้หลงทางแห่งบ้านดอนแคน
โอ้ สวัสดีครับ
<laughs> ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือสาวนางน้อย เอ้า
โอ้เพิ่นมาใส่เสียง
เดี๋ยวทักทายจักหน่อยก่อนนะครับ เพิ่นมาใส่เสียงอ่าในอันสมิงไพรเดอะซีรีส์ซีซั่นสี่ตอนที่สามอืม ตอนที่สามนะครับ ที่เพิ่นกำลังใส่เสียงอยู่นี่นะครับ อ่า เป็นการถ่ายภาพเบื้องหลังของทีมงานสมิงไพรเนาะนะครับในแบงก็ใส่ไปแล้วแล้วอ่าใส่แล้วแล้วชายเอ็นมันกำลังสิมาใส่เสียงกับสิมาร้องเพลง ให้มันจบมื้อนั้นแล้วร้องบ่ทันจบอยู่ <laughs> เอานะครับ ทักทายกันคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็สาวนางน้อยใส่เสียงในห้องอัดเดี๋ยวใส่เบิ่งนะครับ อ่า ตอนนี้สาวนางน้อยอยู่ในห้องอัดนะครับ นี่คือชายเอ็นชายเอ็นผู้หลงทางแห่งบ้านดอนแคนมาใส่เสียงนะครับซีซั่นสี่ตอนสามนะครับ ส่วนในห้องอัดเป็นสาวนางน้อยนะครับ อ่า สาวนางน้อย ควบคุมเสียงอ่าควบคุมเสียงโดยบ่าวนาคนะครับอ่านั่นทักทายสาวนางน้อยน่าฮักเด้นะครับ สาวนางน้อยทักทายโบกมือบ๊ายบายเห็นไหมครับ เห็นสาวนางน้อยบ่นะครับอ่าเพิ่นมาใส่เสียง บทเรื่องเล่าจังไดสิเป็นจังไดก็ฝากติดตามนะครับเด้อนะครับ ในตอนที่สามแต่ตอนที่หนึ่งที่สองลงแล้วตอนที่ลงแล้วแล้วนะครับแล้วก็มื้อนี้ลงในระบบสาธารณะเป็นอ่าสมิงไพรเดอะซีรีส์ตอนหนึ่งนะครับเบิ่งได้แล้วเด้อใน YouTube นะครับ ในระบบสาธารณะ แต่ตอนสองนี่กับตอนสามอ่ากับตอนสี่นี่เป็นของหันในกลุ่มสมาชิกอยู่นะครับ ในกลุ่มสาธารณะก็สิเปิดเสาร์ละตอนนะครับ เสาร์นี้เป็นซีรีส์สี่ตอนที่หนึ่งนะครับ ซีรีส์บ้านดงจานนะครับอ่าสาวน้อยกำลังมาใส่เสียงนะครับ ตอนนี้ชายเอ็นกำลังรออยู่ ตอนนี้ชายเอ็นกำลังรอหลังจากสาวน้อยออกไปไปไหนไปไหนฟ้าหน้าฟ้าหน้าสาวเอ้ยหึลืมแล้วบ่
บ่ลืมดอก
ฮะสาวบัวแหม
เว้ามันหามันอีหยังอีบัว
ฮะ
อย่าไปหามันนะ
โอ้ยเนาะกับสาวนางน้อยนี่เป็นไงมักสาวเด็กน้อยติเจ้า
ก็บ่ได้มักละฮักแพงฮักแพง
อืม แต่เมื่อคืนคือว่ามักลูกสาวข่อยมักสาวแพร
อันก็ส่วนหนึ่ง
เจ้าสิเรียกไผระหว่างสาวแพรกับสาวนางน้อย
สอง
เอาทั้งสอง
<laughs>
ข่อยข่อยตัดสินใจว่าสิให้เจ้ากับบ่าวเป่านี่อ่ะผู้ใดเจ้ากับบ่าวเป่าไผดีกว่ากัน
ก็ค่อยแล้วเนาะ
เอา
บ่ไม่มีหยังดีเลย
ขี่ม้าก็ปึกหลายขี่ม้าก็เฮ็ดให้ม้าถีบ
ขี้ย่านที่ตาย ไม่ใช่
แม่นบ่
อีหลี
ฮะแม่นบ่
เนี่ย เสียไปแล้วนะ
ได้ยินข่าวว่าเอ่อดีไซน์ให้เจ้าเป็นฮีโร่เด้เออ ตอนเอ่อซีซั่นสี่ตอนสี่นี่ชายเอ็นสิเป็นฮีโร่ว่าซั่นเถาะ
ฮีโร่เมซินเดอร์
เอ อถ้าเบิ่งชายเอ็นชายเอ็นกับบ่าวเป่าขี่ม้าเป็นแล้วเด้อ่าม่วนล่ะเจ้าบัดทีนี้พี่น้องนะครับ
ล้มลุกคลุกคลานเพชรอีกฝึกมาได้เนาะ
<laughs> ตกม้า
ตอนนี้จน
ทั้งถูกม้าถีบ เออนี่ก็คือบรรยากาศในห้องอัดนะครับ
ดากตั้ง
ข้างในก็เป็นสาวนางน้อยนะครับ ตอนนี้ผู้ชม ห้าร้อย ดวงตานะครับ ขอบคุณครับ อ่านะครับ จังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานสมิงไพรเด้อนะครับ นี่ทำงานกันอย่างขมักเขม้นไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็อ่าพญาฮิโนก็จนตีไหนเมื่อคืนนี่เกือบตีสองครับ
เด็กเด็กแล้วบ่ขึ้น
ตีหนึ่งครึ่งกับสาวกุหลาบ
อืมเด็กครับ
เอ่อเคลียร์ซีนกันแล้วก็นี่ล่ะเฮ็ดเฮ็ดเอ่อซีซั่นสี่ตอนที่สามเฮ็ดไกด์ไลน์ไว้แล้วก็เฮ็ดซีซั่นสี่ตอนที่สี่ไว้หน่อยหนึ่งนะครับพญาแหวงก็ใส่เสียงแล้วแล้วตอนนี้เป็นเอ่อสาวนางน้อยที่ใส่อยู่ข้างในอ่าชายเอียนตอนนี้กำลังรอคิวครับ ขอบอกว่าซีซั่นสี่ตอนที่สามนี่โอ้บ่ธรรมดาชายเอียนร้องเพลงคู่กับเอ่อตะวันคำคูณกับบ่าวเอ่อกับบักเซาบักเซาลูกน้องข่อยบ่ธรรมดาได้ร้องเพลงม่วนเด้อ
แม่น
เจ้ากับเอ่อบักเซาไผร้องม่วนกว่ากัน
ก็ค่อยละเนาะ
แน่
ไปสิย่องผู้อื่นก็ย่องเจ้าของไปก่อน
เอาจักหน่อยดูจักหน่อยดู
ก็ยังจำเสียนบ่ได้อยู่ค่อย
เออเพลงซีนเอา
ค่อยค่อยไปใส่แล้วซะก่อน
น้อยเดียวน้อยเดียวนิดเดียวนะครับเดี๋ยวนิดเดียวนะครับอ่า
บ่ได้เนาะอีสิ
ผ้าแรงผ้าแรงอืม
ฟ้างามยามแลงเต็มสีแสง
ดังฉากหมอลำ
หมอลำ เอาซะนี้ซะก่อนจำสิบ่ได้พอยังเห็นออกเลยให้ค่อย
อืม <laughs> เอาเอาหน่อยๆนะครับ
พอจะได้ยินว่ามึงยังจำสิ้นบ่ได้อีบ่สิให้ข่อยอีก
อืม เว้าหน่อยๆเว้าหน่อยๆเดี๋ยวพญาซิโนสิให้นะครับอุบอุบไว้ก่อนนะครับ
ครับ ไปทองซะก่อน
โอ้ท่อนนั้นกินใจหลายครับสำหรับผู้ที่อยู่ทางไกลอ่าผู้ใดที่ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดต่างถิ่นอ่าได้ฟังเพลงผ้าแลงนะครับในฉากที่อ่าบ่าวเอ็นกับบ่าวเป่าอ่าอยู่บ้านดองจะดงจานเนาะรับรองนะครับอ่าหายคิดฮอดคิดถึงบ้านทันทีเลยอานะครับส่วนทางช่องผัวเมียเดอะซีรี่ย์ก็คือเก่าคือเดิมนะครับก็สิมีความตลกอ่าอมยิ้มมีรอยยิ้มให้อ่าเลี้ยงผัวผัวเมียให้พี่น้องได้ติดตามได้เบิ่งได้ชมคือเก่าอ่าส่งความสุขความสนุกสนานทุกเช้าเที่ยงแลง <laughs> อ่ามื้อละมื้อมื้อละสามนะครับแล้วก็อ่าสิบางเที่ยก็สิมีเบื้องหลังของทีมงานสมิงไพรเนาะนะครับให้เบิ่งอ่าสำหรับแฟนๆอ่าสายละครทางเสียงสายสมิงไพรเอ้าชายเอ็นถือแหน่เจ้าอ่าถือเว้าดูเจ้าเว้าเว้าเว้ากับพี่น้องดู
อย่าให้ข่อยเว้าข่อยเว้าบ่เป็น
แหน่ว่าจั่งพี่หั่น
เอาเจ้า
ชายเอ็น ชายเอ็นเราเป็นคนเราเป็นคนอายกล้อง
ข่อยเว้าบ่เก่ง
แต่ว่าเราได้ผู้สาวเด็กน้อยเด้อสาวนางน้อยนี่เป็นสาวส่ำน้อยเด้ออ่าบ่ธรรมดาเด้ชายเอ็นได้คะแนนสงสารมื้อนั้นเพิ่นไปอัดฝากับตองซอย <laughs> สาวนางน้อยสาวนางน้อยก็เลยเห็นใจเพิ่นแม่นบ่มื้อฝนตกหั้นน่ะ
แม่น
อืมก็เลยเกิดความรักระหว่างเอ่อผู้บ่าวใหญ่กับสาวส่ำน้อยนะครับเอ่อเพิ่นบอกว่ามาแต่อินเดียว่าซั่นอ่า Evil
โด
Panda from India Hello good morning good afternoon
ปาดคืออยู่ไกล
good เอ่อ good นั่น good นี่นะครับนั่นล่ะ
กุดนอกกุดใน
อือ good นอก good ใน เอ่อเมื่อวานนี่ก็มี เอฟ ซี นะครับทางอ่าอิตาลีนะครับก็มาคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจเนาะนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อนะครับ เอาเป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะครับความสนุกสนานอ่าของทีมงานสมิงไพรเดอะซีรีส์เฮาจังได๋ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้ออ่ามื้อนี้นะครับซีซั่นสี่อ่าตอนที่หนึ่งลงทางสาธารณะสาธารณะแล้วใน YouTube นะครับฝากผลงานทางเสียงของพ่อใหญ่แหวงไว้แน่นะครับใหญ่ว่ารับบทเป็นพ่อใหญ่แหวงนะครับส่วนอ่าเรื่องตลกอ่าเรื่องผัวผัวเมียๆนะครับที่ส่งรอยยิ้มส่งเสียงหัวเราะให้กับทางช่องนะครับอ่า Facebook อ่าที่ว่าพาสนุกนะครับ YouTube กับผัวเมียเดอะซีรี่ส์ TikTok กับผัวเมียเดอะซีรี่ส์ส่วนชายเอ็นนะครับอ่าฝากช่องนะ
ชายเอ็นบ้านโนนแคนครับช่อง YouTube ที่ช่องเดียวครับ
ครับ ช่อง YouTube ของชายเอ็นบ้านนนแคนนะครับเอาเอาสำนีสักก่อนเฮานะครับพ่อหอมปากหอมคออ่านะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับผม สวัสดีคร
อ่าเดี๋ยวเสีย
ับ
ปิดท้ายด้วยไปเบิ่งสิพาเข้าไปเบิ่งสาวนางน้อยนะครับสาวนางน้อยกับบ่าวนาฏ
เจ้าเฮ็ดใจดีดีไว้โลด เจ้าเชื่อข้อย อีกบ่โดนดอก บ่น่าสิเกินปีหน้า
อ่านี่สาวนางน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
เออมาเฮ็ดหยังอีหล่ะ
เจ้าเฮ็ดใจดีดีไว้โลด
มาพากย์เสียงจ้า
มาพากย์เสียงรับบทเป็น
เจ้าเชื่อข้อย อีกบ่โดนดอกบ่น่าสิเกิน
สาวนางน้อย
สาวนางน้อยแห่งบ้านนนแคน
ปีหน้า
เลาสิกลับมาหาเจ้าท่าเบิ่งเด้อบ่เชื่อข้อย
สร้างไอเอ็นบ่
ซัง
สร้างไอเอ็น
แม่น
ว้ายไอเอ็นอกหักอีกแล้วเนาะเนาะอกหักจากสาวบัวสิมาอกหักนำสาวนางน้อยอีกแล้วเนาะ
เลาสิกลับมาหาเจ้าท่าเบิ่งเด้อบ่เชื่อข้อย
ซังตั่ว
เลาสิกลับมาหาเจ้าท่าเบิ่งเด้อ
เออ
บ่เชื่อข้อย
ไผบอกบ่เคยเว้าให้เราเป็นผู้สาวจักเทื่อเนาะ
เนาะ
เนาะ
แม่นอยู่อีหล่ะ
แม่นบ่
เลาสิกลับมาหาเจ้าท่าเบิ่งเด้อบ่เชื่อข้อย
อืมเดี๋ยวพ่อสิไปให้เราให้เด้อ เดี๋ยวสิไปให้ใส่เอ็นก่อนเด้ออืมเป็นจั่งใดคือบ่เว้านำสาวนางน้อยดีๆจักเทื่อ
อีกบ่โดนดอกบ่น่าสิเกินปีหน้า
นั่นไอ้เอ้อเกียบตามประตูไอ้เอ็นสาวนางน้อยว่าสั่งเจ้าว่าซั่น
เอา
เอ้าสาวนางน้อยว่าสั่งตัวว่าซั่น
อืม
บ่เคยบอกว่าเราเป็นผู้สาวจักเทื่อว่าซั่น
โอ้ยก็
เป็นหยังเจ้าจั่งบ่บอก
บอกได้เนาะ
อย่าอาย
ก็ฮักแพงจั่งน้องนุ่งนี่ล่ะ
ฮักแพงจั่งน้องนุ่งนั่นล่ะจั่งว่าเขาซังเจ้าอย่าบอกเด้อว่าเจ้าไปพ้อสาวแพรแล้วเจ้าสิมักสาวแพรอีก
นั่นก็
สาวแพรกับสาวนางน้อยนี่เจ้าให้คะแนนผู้ใดหลายกว่ากัน
เจ้าก็ ข้อยทั้งสองคนได้บ่
ถึงสองเจ้าบ่เกรงใจข้อยแหน่บ่หึเจ้าบ่ย้านพ่อใหญ่แหวงบ่
อ้าวก็บ่อยากได้คะแนนบ่เจ้าก็ได้
ข้อยสิเอามาหยังคะแนนข้อยบ่ได้ลงเลือกตั้ง
เอ้า โอ๊ยเจ้าสิถามอิหยังซั้นน่ะ
เจ้าต้องเลือกผู้ใดผู้หนึ่งเจ้าสิเลือกหลายคนบ่ได้เออเจ้าต้องเลือกเอาผู้ใดผู้หนึ่งเอาเลือกมาหนึ่งสองสามเอาไป
บ่ยากยากบ่ทันได้บอกดอกเรื่องเนี้ย
โอ้เนาะมันก็คือว่าคนหล่อคนหน้าตาดีแน่เนาะจักสิว่าจั่งใด
ก็สิประมาณนี้ล่ะมั้ง
อืมหน้าตาดีหลายเลือกยากมันต้องมีแต่ผู้มามัก
บ่มีแต่ผู้ซัง
ไปไส <laughs> มีแต่ผู้ซัง
ข้อยมักเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าหั้นบ่มักข้อยเขาเจ้าชังข้อยเนาะว่า
เออ ในช่องได้คอมได้คอมเมนต์หัวสักหลายๆติ
แม่น
ช่องเจ้า
จั่งแม่นบ่พากันนั่นย้านเลือดไหลลงหัวก็ยังว่ามาคอมเมนต์หัวซัก
ฝากบอกเด้อครับพี่น้อง
คอมเมนต์หัวซัก
เวลาไปอั่นช่องชายเอ็นอย่าคอมเมนต์หัวสักให้เลาหลายๆนะครับ นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ๊ยหาถ่ายตั้งแต่งัวแต่ควายกับป่ากับดงกับเขามักคัก
แม่น
เบื้องหลังของเขานี่มีตั้งแต่ขี้กากกับตุ่มบักหอยคัน
เบื้องหลังนั่นบ่ ไม่ว่า
จอมยุทธเอ็นอืม
เห็นว่าก็มีหินซีมาทาอยู่ดอก
อืม อืมนี่คือจอมยุทธเอ็นเด้เบื้องหลังของจอมยุทธเอ็นนี่ไปเลี้ยงแต่งัวแต่ควายเอิ้นมาพากย์เสียงกับตัวสิมาเอิ้นยากยากพี่น้อง <laughs> เอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
เบิ่งบรรยากาศเพิ่นทางบ้านเขาเจ้าเป็นจั่งใดน้อพี่น้องทางช่วงนี้
ซุ่มแซวกัน ทางพุ่นฝนตกบ่ศรีวิไลฝนตกเด้อมื้อนี้
ครับพายุเข้า
นะครับ อืมพ่อใหญ่แหวงว่าสิกลับไปยามบ้านมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะนะครับแล้วก็รถสตาร์ทบ่ติด <laughs> จักสิได้เมียบ่บุ
บ่เมื่อดอกเจ้า
เออพ่อใหญ่แหวงเป็นคนอุดรนะครับคิดฮอดคิดถึงหมู่อยู่ก็ว่าสิไปทำธุระนะครับ ไปกู้มัน
อืม
อ่าแล้วแล้วเสร็จธุระแล้วก็จั่งสิกลับมาหาหมู่ใหม่แต่ก็ยังสิมีอ่ามาพากย์เสียงอยู่คือเก่านะครับอ่าบ่ถิ้มนะครับ ผลงานอ่าในสมิงไพรเดอะซีรี่ส์เราก็ได้ เอาละนะครับพอหอมปากหอมคอกันเนาะสำหรับตอนนี้มื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สบายดีครับ สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ